สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซอฟมีเรื่องอยากจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนั่นก็คือ ตอนนี้ซอฟมี YouTube ช่องใหม่แล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กับ YouTube ช่องนี้ด้วยนะ YouTube ช่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นของแปลกของเก่าของใหม่ของอะไรก็ได้ที่ซอฟอยากจะรีวิวนะคะซอฟก็จะทำเป็นคลิปรีวิวเนี่ยเอามาแชร์กันในช่องนี้ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนจะได้ดูกันได้อย่างแบบจุอกจุใจอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ YouTube ช่องนี้ซอฟก็ยังทำปกตินะคะ ยังทำเหมือนเดิม เพียงแค่ว่าจากครั้งเนี่ยทุกอาทิตย์ซอฟจะปล่อยแค่อาทิตย์ละคลิปในช่องนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ละสองคลิปแล้วเพราะจะมีทั้งช่องนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วย เพื่อนๆทุกคนจะได้ดูกันได้หายคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ด้วยนะ และที่สำคัญตอนนี้ YouTube ช่องใหม่ของซอฟเนี่ยมีกิจกรรมแจกของกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์กันกด subscribe กดมันทุกอย่างเลย กดด้วยนะ กดด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ยังไงซอฟก็ขอฝาก YouTube ทั้งช่องนี้และอีกช่องหนึ่งช่องใหม่ของซอฟเนี่ยเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe ที่ช่องนี้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomz Channel ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาประเดิมกันด้วยฮาโด Kinder Joy นี่มันเป็นขนมไข่นะคะ ที่เป็นขนมแล้วก็มีของเล่นลาฟักไข่ก่อน อันนะแกะง่ายกว่าเยอะเลยนี่มาดูกันเลยข้างในก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของกิน ครึ่งหนึ่งเป็นของเล่น เราจะดูไหนก่อนดี เอากินหรือเล่นก่อนดี กิน เอาเอากินก่อนแล้วกันนะอยากจะได้รู้ว่าขนมหน้าตาเป็น